สุดมีข่าวว่าเราจะได้ประกบคู่กับพี่อ้
พี่อ้ามมันมีข่าวม
โอ้โห
ำเป็น
า
เฮ้ยผม
ยังไง
เป็นละครของพี่เอ
ไม่
ละครพี่เอ
ใช่ผมเห็นในแท็กใน
อืม
โซเชียลครับผมก็รู้สึก ดีใจนะครับแต่ผมยังไม่รู้ไงว่าจริงหรือไม่จริงคือผมดีใจมากๆเพราะว่าที่แบบว่าช่องเจ็ดผู้ใหญ่ช่องเจ็ดคือเมตตาและแถมว่าเป็นพี่เอศุภชัยอีกที่เมตตาเราเงี้ยผมก็ยิ่งรู้สึกแบบว่าคือแบบดีใจมากๆที่แบบว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าก็คือยังเป็นอีกมุมหนึ่งที่ลุ้นไปพร้อมกับแฟนคลับเหมือนกันว่าอยากให้เป็นจริงเหมือนกัน
อืม แฟน
จริงๆได้คุยกับพี่เอบ้างไหมคะ
ไม่คือแค่คุยในเรื่องของว่าจะมีละครให้เล่นครับแต่ไม่ได้คุยว่า ใครเล่นบ้างเล่นอะไรยังไงเงี้ยครับยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะจริงๆแล้วเรื่องเสน่ห์นางเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่พี่เอแผ่นนานแล้ว
อืม
แสดงว่าก็กำลังจะมีกับละครกับพี่เอจริงๆอ๋อแต่ยังไม่รู้นางเอก
ใช่ครับกำลังมีจริงๆครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเล่นกับใครหรือเราเป็นตัวละครอะไรบทอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
เรียกว่ารายละเอียดลึกยังไม่ได้ทราบอะไรขนาดนั้น
ใช่ครับคือผมก็ตกใจวันที่แท็กมาเหมือนกันตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตครับแต่ว่ามีคนแท็กมาใน mention ของแบบ Instagram ครับคราวทีเนี้ยผมก็เลยแบบเห็นบอกแล้วว่าเฮ้ยผมก็เลยเข้าไปดูแบบโหแล้วคนคอมเมนต์เยอะมากก็รู้สึกว่าผมก็รู้พร้อมๆกันกับคนที่ไปคอมเมนต์เหมือนกันเพราะว่า
ราชการ อืม
อันนั้นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะน่าจะเป็น IG ที่ไม่ใช่แบบทางการด้วยมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เลยยังไม่ทราบอะไร
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นได้คุยกับพี่เอไหมคะ
แต่
ยังเลยครับ
อืม
อย่างนี้เรามีความตื่นเต้นแค่ไหนถ้าจะได้ต้องได้ร่วมงานกับพี่อ้ำจริง
โอ้โหคือตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเราก็แบบเขาเรียกว่าเสพละครพี่อ้ำเยอะมากแล้วก็แบบ อยาก คือด้วยความที่เราแบบ อยากเก่งขึ้นไปเรื่อยๆในสายอาชีพครับยิ่งเราได้แบบร่วมงานพี่อ้ำเราคงได้เรียนรู้การทำงานอะไรแบบหลายๆอย่างผมว่าใครๆก็อยากร่วมงานกับพี่อ้ำด้วยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คงแบบแต้มบุญผมก็คง <laughs> อันนี้ก็คงต้องสะสมไปเรื่อย
แต่เสน่ห์นางก็คือเป็นเขาวางตัวเป็นเราเล่นเป็นพระเอกก่อน
ๆเป็น
ๆอันนี้
ชื่อเรื่องไหมชื่อเรื่องนี้ไหม
ชื่อเรื่องนี้ครับชื่อเรื่องเสน่ห์นางครับแต่เรื่องการตัววางละครว่าเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามอันเนี้ยผมยังไม่ทราบเลยครับคือเรื่อง
เสน่ห์นาง
detail แบบจริงๆแล้วอะ ยังไม่มีใครเคาะหรือสามารถ
อืม
บอกได้ว่า confirm ว่าเป็นเราจริงๆนะแล้วเราเล่นกับพี่อ้ำจริงๆนะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแต่ไม่ อ๋อแต่ก็คือเป็นเราเป็นพระเอกถูกไหม
แต่คือวางมาแล้ว ก็คือเป็นครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าต้องเป็นหนึ่งตัวหนึ่งตัวสองอันนี้ผมก็ไม่อยากบอกพี่เผื่ออาจจะโผล่มาเป็นตัวไหนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ารอเขา
อืม
confirm ดีกว่าเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอะไรที่มันแน่นอนจริงๆผมว่าทางช่องเจ็ดก็น่าจะแบบ
อืม
confirm
แต่แฟนๆก็ลุ้นว่าเราอยากให้เราคู่กับพี่อ้ำจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่โอ้โหก็ดีใจครับดีใจครับพี่ก็ดีใจ
จริงๆเรา
ครับขอโทษครับพี่
จริงๆเราเคยเจอพี่อ้ำหรือว่าได้มีโอกาสแบบ
ร่วมงาน
<laughs> โอ้
คุยอะไร
เคยเจอ
ยล่าสุดเลยครับล่าสุดที่ไปถ่ายปฏิทินที่ช่องครับ
อ๋อ
ก็ไปสวัสดีพี่อ้ำมาครับก็เจอพี่อ้ำครับคือสวยมาก
อืม ถือเป็นการฝากเนื้อฝากตัวไหมคะกับแบบ พี่อาร์มผมจะมีโอกาสได้เล่นละครคู่กับพี่อาร์มแล้วหรือมีโอกาสได้คุยกันบ้างไหม
โอ้ไม่มีเลยครับเพราะว่าเป็นเพราะเป็นใช่ครับเพราะว่าเป็น
ก็แค่ทักทายอย่างนี้
อืม
จังหวะที่พี่อ้ำกำลังแบบแต่งหน้าอยู่ครับก็เข้าไปสวัสดีใช่ครับ
อืม อืมอืม
เก่งไหมคะ
ไม่นะครับคือถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนอะผมอาจจะเก่งแต่ว่าคือตอนนี้ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นใน mood ของการทำงานอะผมอยาก ก็อยากจะแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือทำตรงนี้ให้มันเต็มที่สุดที่เราสามารถทำได้อยากทำเนี้ยไม่อยากรู้สึกพลาดอีกแล้ว
อื
<laughs> อยากทำให้แบบเต็มที่มากที่สุดครับ
ม อืม
ก็เรียกว่ารอลุ้นโอกาส
ใช่รอลุ้นครับก็รอลุ้นฝากลุ้นด้วยนะครับก็คือผมก็ลุ้นไปพร้อมกับทุกๆคนผมว่าเผลอๆผม รู้พร้อมทุกคน
อ่า
อืม
ด้วยครับเพราะว่าช่องเจ็ดที่แบบเวลาแบบลงอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อนข้างที่จะ real time อยู่
อืมอืมอืม
<laughs> เพราะก็รู้อ่ะเราก็รู้พอๆกันอะไรเงี้ยครับ
อืม